วันนี้พามาดูเทคนิคปิดปานดำบนผิวหน้าของพี่กวางค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่กวางก่อนเลยนะคะ ที่ให้รีวิวคลิปนี้ อย่างแรกเลยต้องเลือกสีเบอร์รองพื้นให้ตรงกับสีผิวมากที่สุดค่ะ บางคนใช้เบอร์เดียวก็ได้ตรงตามสีผิวเลย ส่วนบางคนก็อาจจะต้องผสมถึง2สี เพื่อให้ได้สีรองพื้นที่ตรงตามสีผิวของเราเป๊ะๆ บางคนซื้อไปบอกว่าลงแล้วแดงเกินไปหรือลงแล้วขาวเกินไป ไม่เข้ากับสีผิวใจเย็นๆก่อนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าต้องดู finish look หลังจากที่ลงแป้งฝุ่นทับไปแล้ว เพราะลงตอนแรกๆเนี่ยรองพื้นเขาอาจจะยังไม่ได้ซึมเข้าผิวค่ะ ให้เราดูหลังจากที่เรากดแล้ว setting ด้วยแป้งฝุ่นเสร็จ อันนี้จะใกล้เคียงกับสีผิวมากที่สุด ในกรณีที่เราลงแล้ว สีมันอาจจะเพี้ยนกับสีผิวนิดหน่อย ก็อาจจะใช้แป้งผสมรองพื้นเบอร์ที่เราใช้เป็นประจำนี่แหละค่ะ มาเกลี่ยบริเวณขอบที่ลงคอนซีลเลอร์ให้สีเขาเนียนไปกับผิวของเราค่ะต้องบอกเลยว่ามันคล้ายๆงานศิลปะนะคะ ที่อาจจะต้องใช้ความใจเย็นแล้วก็ความละเอียดในการลง เพื่อที่จะได้การปกปิดที่เนียนกริบ การลงรองพื้นปกปิดปานดำหรือปกปิดรอยสักเนี่ยก็เหมือนกับการปรุงอาหารค่ะ วัตถุดิบดีบวกกับการปรุงอาหารเก่ง ก็จะทำให้อาหารออกมาน่าทาน แล้วก็อร่อย รองพื้นดีบวกกับฝีมือการแต่งหน้าหรือทักษะดี ก็จะทำให้การปกปิดนั้นเนียนสนิทยิ่งขึ้น ใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อไปใช้อิ๋วแนะนำเลยนะคะว่า ควรที่จะซื้อไปลองซ้อมก่อนถึงวันงานที่จะใช้จริงนะคะ จะได้ชินมือค่ะแต่งออกมาจะได้ไม่โป๊ะ หรือถ้าสีไม่ตรงกับสีผิวก็จะได้สั่งเพิ่มหรือปรับแก้ได้ใหม่ค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่มั่นใจว่าเลือกเบอร์อย่างไร สามารถทักมาปรึกษาแชทก่อนที่จะกดสั่งซื้อในตะกร้าได้นะคะ อิวยินดีให้คำแนะนำเลยค่ะ งานผิวของพี่กวางวันนี้ใช้เบอร์ 33 นะคะ เป็นเบอร์สำหรับผิว2สี ขอย้ำว่าปกปิดได้จริงนะคะ และเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ Finish Look ออกมาแบบนี้เลยค่ะ เรียกว่าเป็นรองพื้นที่ปิดฝ้ากระรอยสัก ปานดำปานแดงด่างขาว รอยแผลเป็น ปิดทุกตำหนิของผิวได้เนียนกริบเลยค่ะ